สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสบายดีพี่น้องครับผมบ่าวโบ้โซล่าเสียงแค่ล่าพี่น้องเอ๋ยนะตอนนี้อยู่ที่ถนนหมายเลขสามสิบสองนะฮะจุดเริ่มต้นกิโลเมตรที่ศูนย์นะฮะของถนนที่ มุ่งหน้าออกสู่ภาคเหนือของประเทศไทยนะฮะจากจุดกิโลเมตรที่ศูนย์นะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรจุดนี้ทางแยกต่างระดับบางปะอินไปสิ้นสุดอยู่ที่ แยกมโนรมนะฮะจังหวัดชัยนาทนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมครับระยะทางหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรนะฮะเราจะเห็นนะฮะเป็นกิโลเมตรที่หนึ่งนะครับตามป้ายบอกทาง นี่เลยครับ กิโลเมตรที่หนึ่งของถนนหมายเลขสามสิบสองนั่นเอง ฝั่งนี้นะความตื่นตาตื่นใจฝั่งซ้ายมือจะเชื่อมต่อไปอย่างถนนพหลโยธินนะฮะที่เชื่อมต่อไปอย่างทางด่วนระหว่างเมืองนะฮะหมายเลขเก้าทางด้านทิศตะวันออกของกรุงเทพมหานครนั่นเอง มาฝั่งนี้ครับท่านผู้ชมครับมาฝั่งนี้ครับ มาฝั่งนี้ความตื่นเต้นความตื่นตาความตื่นใจที่สัมผัสได้ นี่คือถนนเมืองไทยนะฮะ ที่เราเห็นลอยฟ้าขึ้นมานะฮะจะเป็นถนนที่มาจาก ถนนพหลโยธินหมายเลขหนึ่งนะฮะที่เชื่อมต่อลอยฟ้าขึ้นมาเชื่อมต่อกับถนนหมายเลขสามสิบสองนะฮะนอกจากนี้นะฮะยังมุ่งหน้าเข้าไปกรุงเทพมหานครได้นะฮะและไปเชื่อมต่อกับ กับถนนกาญจนาหมายเลขเก้าทางด้านทิศตะวันตกของกรุงเทพมหานครเป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อวงแหวนรอบเมืองกรุงเทพมหานครนั่นเองท่านผู้ชมครับและนี่คือความตื่นเต้นและตื่นตาและตื่นใจอยากจะพาบ่าวบอยเขมรมาเห็นและสัมผัสความตื่นเต้นเหล่านี้เนี่ยฮะบ่าวบอยคงไม่ตื่นเต้นนะฮะเพราะบ่าวบอยเป็นคนพูดเองว่าสิ่งใดที่ประเทศไทยมีนะฮะเขมรก็มีเฉดเช่นเดียวกันนะฮะและวันนี้หนุ่มลาวก็ขออนุญาตนะฮะถ่ายคลิปวิดีโอนะฮะเชื่อมต่อและส่งไปให้บอยเขมรได้เห็นนะฮะคนไทยไม่เคยโอ้อวดนะฮะคนไทยไม่เคยขี้โม้คนไทยเน้นทำจริงนะฮะนี่แหละสิ่งที่หนุ่มลาวอยากจะบอกอยากจะโชว์ให้บอยเขมรได้เห็นนะครับถ้าเห็นแล้วนะฮะถ้าเห็นแล้วก็นำคลิปวิดีโอนี้ไป reaction ด้วยนะครับบ่าวบอยครับสิ่งที่บ่าวบอยเห็นนี่คือต่างจังหวัดของประเทศไทยนะครับหรือว่าชานเมืองของกรุงเทพมหานครนั่นเองนะฮะนี่แหละคือสิ่งที่เราเห็นและเราสัมผัสนะฮะมองจากฝั่งนี้และมุมนี้จะเห็นรถที่แล่นลงมาบนทางยกระดับลอยฟ้า จากถนนอีกฝั่งหนึ่งนะฮะเชื่อมต่อกับถนนอีกฝั่งหนึ่งนะฮะมาอีกฝั่งฝั่งคนละฝั่งฝั่งจากหมายเลขหนึ่งเชื่อมต่อหมายเลขสามสิบสองเป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อมุ่งหน้าขึ้นไปทางภาคเหนือของประเทศไทยนั่นเองท่านผู้ชมครับนะฮะเส้นทางหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรนี่แหละคือประเทศไทยนะฮะหลากหลายเส้นทางนะฮะไม่ว่าจะเป็นถนนหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสามหมายเลขสี่นะฮะหมายเลขหนึ่งถนนพหลโยธินมุ่งหน้าขึ้นไปทางภาคเหนือสิ้นสุดอยู่ที่เชียงรายนะฮะท่านผู้ชมครับ นะครับหมายเลขสองถนนมิตรภาพนะฮะเริ่มต้นจากแยกนะฮะ ทางแยกในเมืองจังหวัดนครจังหวัดสระบุรีไปสิ้นสุดอยู่ที่นะฮะถนนมิตรภาพสะพานมิตรภาพไทยลาวเวียงจันทร์นะฮะหนองคายนะฮะถนนหมายเลขสามเป็นถนนสุขุมวิทนะครับ ก็คือเป็นถนนที่ออกสู่ภาคตะวันออกของประเทศไทยไปสิ้นสุดอยู่ที่จังหวัด ตราดตราดนะครับตราดนะครับท่านผู้ชมครับโอ้โหลิ้นพันกันถนนหมายเลขสี่ถนนเพชรเกษมนะฮะมุ่งหน้าสู่ภาคใต้ของประเทศไทยเป็นถนนที่ยาวที่สุดในประเทศไทยนะท่านผู้ชมครับโอ้โห นี่แหละครับความตื่นเต้นที่ได้เห็นและสัมผัสได้ ตรงเกาะกลางเราอย่าตื่นเต้นและอย่าตกใจนะฮะไม่ใช่ว่าทำไว้เพื่อสิ่งใดนะอนาคตประเทศไทยมีการวางแผนเพื่อทำทางด่วนลอยฟ้านะฮะเป็นมอเตอร์เวย์ยกระดับขึ้นไปนั่นเอง นี่เลยครับท่านผู้ชมครับหนุ่มลาวสุดแสนดีใจนะฮะที่ได้มาอยู่เมืองไทยที่ได้มาเห็นเมืองไทยความตื่นเต้นเหล่านี้นะฮะถ่ายทอดออกไปนะให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับว้าว เห็นแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ประเทศไทยด้วยนะครับและนี่คือสิ่งที่บอกได้เลยว่าตื่นเต้นมากเลยครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าอะไรไหมฮะเพราะว่าเราได้เห็นถึง สิ่งที่ประเทศไทยพัฒนาและพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งนะฮะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมครับฝั่งนี้นะฮะเราจะเห็นว่ามุ่งหน้าตรงไปนะจะเข้าไปกรุงเทพนะด้านซ้ายมือก็จะไปเชื่อมต่อกับ ทางด่วนนะฮะหมายเลขเก้านะฮะหรือว่าไปทางวงแหวนนะฮะกาญจนาทางด้านทิศตะวันตกของกรุงเทพมหานครไปทางบางบัวทองนะฮะเชื่อมต่อไปอย่างสุพรรณบุรีได้นะฮะกาญจนบุรีนะฮะแล้วก็ไปดาวคะนองนะฮะเชื่อมต่อกับถนนนะฮะที่จะเป็นหมายเลขสามสิบห้านะฮะ พระรามสองมุ่งหน้าไปทาง สมุทรสาครสมุทรสงครามไปเพชรบุรีเชื่อมต่อกับถนนหมายเลขสี่เพชรเกษมเหมือนกันที่วังมะนาวนะฮะ ว้าวพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยนี่แหละคือประเทศไทยนี่แหละคือไทยแลนด์นะฮะโชว์ไว้ให้เพื่อนบ้านได้เห็นนะครับหนุ่มลาวไม่มีบ้านบ่าวลาวไม่มีนะครับจึงฝากไว้ให้บอยเขมรได้เห็นและสัมผัสเนี่ยนี่คือความจริงที่บอกเลยว่าไม่ใช่ เอ ไอ แน่นอนหนุ่มบอยเอ๋ยหนุ่มบอยเอ๋ยเห็นแล้วคงกระอักเลือดตายจะเอาคลิปที่ไหนมาถ่ายให้เห็นมาถ่ายให้ชมนอกจากว่าเอาหนุ่มลาวไปว่าไปด่านั่นเองนะครับเพราะว่าสิ่งที่หนุ่มลาวถ่ายคลิปวิดีโอนี้อาจจะบอกได้เลยว่า ตกใจนะฮะตกใจว่าโอ้โห ประเทศไทยมีเขมรก็มีเหมือนกันอย่างที่บ่าวบอยว่านี่ครับมุมนี้ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจอีหลีเดี๋ยวเรามามุมกันมุมนี้ท่านผู้ชมครับมาดูกันมุมนี้ และมุมนี้ที่เราเห็นนะครับเป็นเส้นทางที่มาจากอ่างทองนะฮะหรือว่ามาจาก ชัยนาทนะครับเพราะว่าเป็นเส้นทางหมายเลขสามสิบสองหรือว่ามาจากนครสวรรค์นั่นเองท่านผู้ชมครับส่วนด้านขวามือของบาโบนะฮะก็จะเชื่อมต่อไปยังถนนพหลโยธินที่เชื่อมต่อกับทางด่วนนะฮะกาญจนาหมายเลขเก้าทางด้านทิศตะวันออกของกรุงเทพมหานคร โอ้โห พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยเนี่ยคันออกจากบ้านก็บ่เห็นด่านดอกแดนไกลเนาะพี่น้องเนาะคันบ่ไปหาเฮียนกับบ่มีดอกความฮู้นี่แหละประเทศไทยประเทศที่เจริญของจริงและก็ของแท้บ่เสือก็ลองเบิ่งบ่เสือก็ลองเบิ่ง อ่อนซ่อนเล่อ่อนซ่อนหลายประเทศไทยนี่ฮะเจริญบ่เจริญบ่ เจริญบ่เจริญบ่อ่อนซ่อนบ่อ่อนซ่อนบ่ อ่อนซ่อนน้ำบาวโบเนี่ยให้แต่บาวโบอ่อนซ่อนผู้เดียวบ่เนาะท่านผู้ชมครับมากับกดไลค์ให้แน่เด้อนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงเอิกแรงใจในการเฮ็ดคลิปต่อต่อไปเนี่ยท่านผู้ชมครับโอ้โห ในช่วงเวลาที่บ่าวโบถ่ายนะล่าสุดเลยฮะเดือนเก้าพศสองห้าหกแปดนั่นเอง มุมนี้อ่อนซ่อนอีหลีพี่น้องเอ๋ยโอ้โห สุดยอดสุดยอดเพียงแค่ถนนนะฮะก็ทำให้หนุ่มลาวตื่นเต้นนะฮะหนุ่มลาวไม่เคยเห็นอีหลีไม่เคยเห็นอหลอนะฮะเขมรบอยมาเห็นแล้วก็จะบอกว่าหนุ่มลาวเป็นอะไรนักหนาแค่ถนนเมืองไทยนะฮะตื่นเต้นความเจริญของประเทศไทยอะไรนักหนามาฝั่งนี้ก็แล้วกันมาฝั่งนี้ก็แล้วกัน ส่วนฝั่งนี้มุ่งหน้าไปสิ้นสุดอยู่ที่ชัยนาทนะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรนะฮะเป็นเส้นทางเชื่อมต่อขึ้นภาคเหนือของประเทศไทยไปนครสวรรค์นะฮะลงมาอุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีนะฮะอ่างทองอยุธยาเนี่ยท่านผู้ชมครับ โอ้โห มือกับสั่นๆเด้อพี่น้องเด้อนะฮะสั่นตื่นเต้นนะฮะเพราะว่าอยากโชว์นะอยากโชว์ประเทศไทยนะขออนุญาตคนไทยด้วยนะครับสิ่งนั้นก็แล้วแต่ที่ทำให้นะฮะประเทศไทยนะฮะ ให้โลกได้เห็นนะครับก็อยากจะทำนะฮะถ้าข้อมูลใดไม่ถูกต้องก็คอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอนะฮะเพื่อเป็นแนวทางในการเรียนรู้ของหนุ่มลาวคนนี้นั่นเองนะฮะเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันมาดูฝั่งนี้กัน และจากมุมนี้นะฮะก็เป็นมุมมีความตื่นเต้นนะฮะถนนมีตั้งหลายเลนพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยนะฮะโอ้ ฝั่งขวามือบาโบนี่ก็เชื่อมต่อมาจากหมายเลขเก้าเด้ แล้วมาจาก อ่าบางบัวทองเนาะพี่น้องเนาะ สุพรรณนะฮะกาญจนบุรีนะฮะนี่เลยครับเห็นไหมครับและเห็นรถลอยฟ้ามาไหมครับ ปึ๊บ ปึ๊บโอ้โห ลอยฟ้าลงมาลอยฟ้าลงมาอ่อนซ่อนเลยอ่อนซ่อนกระดอกกระดี่อ่ะ เป็นยังไงเนาะพี่น้องเนาะประเทศไทยเนาะ พ่อจะสู่เพื่อนบ้านแต่บ่เนาะสู่เขมรบอยแต่บ่เนาะเขมรบอยคือจังเอาคลิปวิดีโอไปโชว์ไปเบิ่งไปบอกไปบอกไปว่าเนาะ และนี่คือสิ่งที่หนุ่มลาวบ่าวโบเอง อยากจะโชว์ให้เห็นนะฮะความตื่นเต้นของประเทศไทย ว้าว แหกหน้าหนุ่มบอยเขมรนะครับบอกว่าสิ่งที่ประเทศไทยมี เขมรก็มีเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้ ยังไม่เห็นเขมรมาถ่ายโชว์เลยครับนอกจากสนามบินเตโช โอ้โห ตาพี่น้องเอ้ยพี่น้องบอยเอ้ย จะตื่นเต้นอะไรนักหนาเนี่ยฮะ โอ้โหก็ตื่นเต้นสิครับเพราะว่าเจริญและก็ออนซอนนะครับนี่คือถนนนะครับ ถนนอีกเส้นหนึ่งนะฮะที่อยากจะนำเสนอให้หนุ่มบอยได้เห็นนะฮะและคนไทยนะฮะน่าจะรู้จักดีนะครับเพราะว่าถนนเส้นนี้นะฮะเป็นเส้นทางเชื่อมต่อไปยังนครสวรรค์นะฮะเชื่อมต่อไปยังภาคเหนือของประเทศไทยนั่นเอง หนุ่มลาวบ่าวว่าคนนี้นะฮะต้องขอบคุณประเทศไทยนะฮะที่มีสิ่งดีๆให้นำเสนอนะฮะออกสู่สายตาชาวโลกนะฮะและก็ให้หนุ่มบอยเขมรได้เห็นนะฮะถึงความเจริญของประเทศไทยนะฮะเพราะว่าสิ่งที่ประเทศไทยไม่โชว์แต่บอยได้ใจแต่มาวันนี้เป็นยังไงล่ะครับแค่ถนนเองก็บอกกันเลยว่ากินขาดเหลือหลายนะฮะนอกจากสถานที่ต่างๆนะฮะประเทศไทยมีส่วนร่วมนะฮะภาคเอกชนนะฮะในการพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองนะฮะนอกจากนิสัยและ ความรับผิดชอบของคนไทยนะฮะก็ยังมีภาคเอกชนที่พัฒนาอย่างที่เราเห็นหลายๆครั้งนะฮะก็ฝากไปถึงบ่าวบอยด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะคนไทยที่มีข้อมูลนะว่าจุดนี้นะมีข้อมูลที่แบบ ลึกซึ้งนะฝากคอมเมนต์บ่าวโบ้หนุ่มลาวด้วยนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการเรียนรู้และรับชมนั่นเองสำหรับคลิปวิดีโอนี้หนุ่มลาวคนนี้ขอลาท่านผู้ชมไปแล้วนะครับอย่าลืมนะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม